สบายดีป้าลุง
สบายดีป้าลุง พบพ้อกับช่องน้องมิตรป้าลุง โอ้ย มื้อนี้ลืมไมค์ป้าลุงเอ้ย
<laughs>
ลืมไมค์ พากันลงมาตัดหญ้าป้าลุง แต่เช้าๆ เลย โอ้ย ลืมไมค์ซ้ำป้าลุงเอ้ย
น้องมิตรลืมไมค์
แม่น ลืมไมค์ป้าลุง ลงมาตัดหญ้ากับน้องคิดกับบ่าวต้าป้าลุงเอ้ย สามคนมื้อนี้ ลงมาสามคนเลยมื้อนี้ ตัดหญ้ายามแต่เช้า บรรยากาศดีๆ ป้าลุงเอ้ย บ่มีแดดว่ะ
บ่มีแดด
แดดยังครึ้มๆ อยู่ คือฝนสิตกนี่แหละป้าลุง
แม่น
แต่คือฝนสิตกนี่ แดดนั่นน่ะ
โอ้
ตากล้องเฮาก็บ่ปากบ่เว้าป้าลุงเอ้ย ตอนนี้บ่าวต้าเป็นผู้ตัดป้าลุง น้องบ่ตัด ย่านนั่นบ่เข้าไป
<laughs> แต่เก่าน่ะ ตอนนั้นน่ะสอนน่ะนะ ขนาดพ่อน้องมิตรเว้ไปสักก็เขายังขาดช่องกก
ขาด
ก็ ผู้
เดี๋ยว คันตัดหญ้าตามเดิ่นน่ะคือสิได้อยู่ดอกป้าลุง คันตัดในไฮ่นานี่บ่ยอมแหละ ตัดแถวคันนานี่ยอม เดี๋ยวอันต้นเขาสิไป
โอ้
ซอยกันป้าลุง
ใช่ปะ
น้องคิดก็ซอย
ป้าลุง น้องต้าก็เป็นคนตัดอยู่บ่ โอ้ ตัด เพิ่นตัดทีละข้าง ข้างบนได้แล้ว ยังข้างล่าง โอ้ย <laughs> ไปได้น้องต้า บ่าวต้าไปได้ <laughs> คักบ่ โอ้ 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 โอ้ย ไปแต่จะ
สบายดีป้าลุง ตัดหญ้าแต่เช้ามื้อนี้
แม่
ตัดหญ้าแต่เดิกไปเลย
โอ้ โอ้ ตาสิคักเนาะ เป็นตาจะคักป้าลุงเอ้ย บ่าวต้าตัด แม่น แม่น
บ่าวต้าตัดแล้วล่ะป้าลุงเอ้ย บาดนี้พากันหุบ บาดนี้ป้าลุง โอ้ น้องมิตรเป็นผู้กวาดป้าลุงเอ้ย ทางบ่าวต้ากับน้องคิดเพิ่นหุบอยู่ตอนนี้ บ่าวต้าตัดแล้วก็กวาดป้าลุง ก็หลายอยู่เด้หญ้า หญ้าก็หลายอยู่ป้าลุง นาน้องมิตรเอง โอ้ ธรรมชาติทุ่งนากำลังเขียวงามอยู่ป้าลุง โอ้ หญ้าตัวน่ะ ข้าวที่ใบอันสูงๆ นี่แม่นข้าวตัวผู้ป้าลุงเอ้ย ข้าวตัวผู้ ข้าวผู้ชายน้องคิดว่า มื้อนั้น มื้อหลกหญ้าน้องคิดว่าข้าวผู้ชาย น้องคิดว่า ผู้ จักสิได้จักสอบแล้วป้าลุงเอ้ย ผู้กระสอบกระจายอยู่ ผู้ หุบแล้วนะป้าลุง หลายสอบเติบอยู่ ประมาณว่า 10 กว่าสอบพู้นแหละป้าลุงเอ้ย ตัวหุบแล้ว ตัวบ่ทันหุบก็ยังตั้งคันหนึ่งป้าลุง คันนี่สุดฮอดฮั้วพู้นป้าลุงเอ้ย คันนี้ก็ได้ จักสิได้จักสอบอีก คันนี้ก็ได้ หากหญ้าน่ะหลายกองป้าลุง น้องมิตรกวาดแล้วเลย นี่ไง กระสอบนำน้องคิด
2 4 6 8 10 11 สอบ
11 สอบบ่าวต้าว่าป้าลุง
เออ สอบอยู่เฮือน สอบอยู่เฮือนยังคาเฟืองอยู่
สอบยังคาเฟืองป้าลุงอยู่เฮือนพู้น เพราะว่ามื้อวานนี้พากันลงไปเอาเฟืองเด้ป้าลุง ตอนค่ำ ป้าโต หุบบ่เบิดซ้ำป้าลุงเอ้ย หญ้าก็หลาย ยังประมาณห้าสอบ จั่งสิหุบเบิดป้าลุง เบิ่งแหน่พู้นหญ้านะ พู้น ทางนี้ก็ฮอดฮั้วพี้ป้าลุง ฮอดฮั้วนะ หญ้านะ หลายอยู่ป้าลุง หญ้านะ ท่งนาน้องมิตรก็เขตฮั้วนั่นแหละป้าลุง ข้างนี้ ทางนี้ก็เขตฮั้วลงไปป้าลุง ปาดโต บ่าวต้าแก่ป้าลุง แก่กระสอบแล้ว กระสอบหญ้า เพิ่นว่าสิแก่ลงไปให้งัวอยู่นาเพิ่นว่าป้าลุง น้องคิด ยังจักสอบน้องคิด ปาดโต จักแล้วสิเอากองละน้อยหนึ่ง กองละน้อยหนึ่งป้าลุง
ถมเมี้ยน ถมเมี้ยนใส่น้ำแล้วก็หุบเอา
เอา
บ่เต็มดอก สอบประมาณนี้ โอ้ย สอบช่วยกูหมดแล้ว
เป็นอะไร
มันแหลว
มันแหลวว่าซั่น เมื่อยบ่น้องคิด
สวัสดีป้าลุงอีกครั้ง เมื่อย
เมื่อยว่าซั่น จะหุบได้จักสอบจ้ะนะ
จัก
จัก แหม ฮอดบ่สามสอบ แน่ เหืออีกเด้ เหืออีกเด้ เอ้า บ่าวต้าจะสิเอาไปไสนี่
เอาลงไปนาก่อนป้าลุง
เอาลงไปนาก่อนว่าซั่น จักสอบเอาลงนา
กระสอบบ่พอเด้
กระสอบบ่พอป้าลุง
ก็เลยเอาไปให้งัวก่อน
เพิ่นสิเอาลงจักสอบ หกสอบพู้น
ประมาณห้าหกประมาณ
ปาดโต
บรรทุกนะ
บรรทุกหนักป้าลุงเอ้ย ผู้ซาเล้งคันนี้ รถบรรทุก ได้แต่ห้าสอบป้าลุง เต็มเลย
ต้องได้อีกสอบที่หก
เอา สอบที่หกต้องได้ว่าซั่น ปาดโธ่ เพิ่นว่าอัน คันผู้สาวนี่แฮงได้กว่านี้เพิ่นว่า ว่า
คันผู้สาวนี่ได้หลายกว่านี้
ได้หว่าง 10 คนพู้นแหละเพิ่นว่า คันผู้สาวนะว่าซั่น ผู้สาวส่ำน้อยนี่แฮงคักว่าซั่น ผู้สาวส่ำน้อยนี่เพิ่นว่า
นั่งลงไปตีนซาเล้งหักใช่บ่
เอา
ยิงไปแบบนี้เลย
ยิงเอาป้าลุงเอ้ย คันผู้สาวนี่บ่กล้ายิงดอก ย้านผู้สาวอัน
แตก
ขี้แตก
หักแล้วป้าลุง โอ้ย หมด
ปาดโธ่ ซาเล้งบุกแล้วป้าลุงเอ้ย
สิบ่กัดได้ป้าลุง เกิบก็เห็นข้างหนึ่ง
ปาดโธ่ เกิบเห็นข้างหนึ่งแล้วว่าซั่น สงสัยอัน ลอยเกี่ยวหญ้าให้ผู้สาวเบิดคืนบ่จักเมื่อคืนนี่นะ ปาด
เกี่ยวหญ้าให้ผู้สาวจะเกิบเหียน
ปาด พุ้น ลงแล้วป้าลุงเอ้ย ปาดโต ซาเล้งบรรทุกป้าลุงเอ้ย แก่หญ้า เพิ่นว่าคันแก่ผู้สาวส่ำน้อยนี่แฮงคักเพิ่นว่า ไปพ้อกันอยู่อันคอกงัวป้าลุง ปาดโต เส้นทางหั้นนะป้าลุง ปาดโต สอบหญ้าเพิ่นสิตกแหละ สิเหี่ยแล้วว่าซั่น ไปได้ข้างฝายนี่แหละป้าลุง โอ้ ลุยเลย ปาดโธ่ โอ้ ป้าลุงเบิ่งแน่ โอ้ น้ำบักเลิกๆ หนึ่งป้าลุงเอ้ย ลุยไปเสย เด้คอกงัวกะผู้ งัวมาถ่ากินแล้วป้าลุงเอ้ย ไปพ้อกันอยู่คอกงัวป้าลุง ปาดโธ่ มาฮอดแล้วป้าลุงเอ้ย กระสอบจนเหี่ยว่าซั่น บ่าวต้าว่า
เจอสายซิ่งตะลุยน้ำ
สายซิ่งตะลุยน้ำฝายป้าลุง เบิ่งแน่งัวกินป้าลุง
งัวกินข้าวได้นะ
งัวบ่าวต้าเองป้าลุงเอ้ย กินข้าวบ่าวต้าเองป้าลุง <laughs> งัวตัวเองกินข้าวตัวเอง
เฮ็ดเสือฮ้องไห้อยู่
เสือฮ้องไห้
ผมตายบ่เอาเรื่องอยู่ ลาบซอ ลาบขมเลยะ
ลาบขมว่าซั่นเพิ่นน่
ตัวไหนกินข้าวนะเฮ้ย
ตัวขาว เบิ่งแน่ป้าลุง เหลือเป็นตออยู่ป้าลุงเอ้ย โอ้ โพดโพว่างัวเพิ่น สงสัยอยากกินหญ้าแฮงป้าลุง
หิวหญ้าแฮง เมื่อวานบ่ได้กินหญ้าจักสอบ แม่นบ่ วานนี่กินอยู่
กินเมื่อวานนี่
กินสอง
สองสอบเมื่อวานนี่
บ่ฮ้อนมากระเดื่องงับมันเถอะ
<laughs> เบิ่งแต่งัวน่ะป้าลุงเอ้ย หญ้าเบิดเลย แถวอันนี้ก็จนเหี่ยนแล้วป้าลุง
เสร็จไปแล้วสอง เฮาจะเอาจักสอบวะ
เอาประมาณสามสอบ
ในคะน้าเฮาประมาณห้าสอบ
แม่น ตัวบ่ทันหุบนะป้าลุง
เฮานอนคิดกระสอบหนึ่ง เฮาสิถอกวันสี่
แม่น ผู้เบิ่งแน่ ถอกวางนี้เด้อ บ่ถอกใกล้กันจังได๋ ตัวหนึ่งบ่ได้กิน มันสิชนกัน โอ้ งัดเลยเพิ่น ตัวใดเพิ่นกินอันนั้นแน่ เพิ่นก็อิ่ม อิ่มคักป้าลุง ตัวนี้แฮงเล็มคัก ออกไปกินข้าวป้าลุง เบิ่งแน่เพิ่นออกไปกินข้าวนี่จนเบ่งป้าลุง เพิ่นกินอิ่ม
โอ้ย เมื่อยหลายป้าลุงเอ้ย
เมื่อยหลายบ่าวต้าผู้ ปาดโธ่
เฮาบ่มีพามคือเขาเนาะป้าลุง ก็เลย
แม่น
มันมีพามคือเขานี่คักเลย
แม่น
ในหม่องแท่นปูน
มาฮอดนี่ก็สมมาพาควรแล้วป้าลุงเอ้ย น้องมิตรก็สิขอจบคลิปเพียงนี้นะป้าลุง คลิปหน้าพ้อกันใหม่ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนช่องน้องมิตรเด้อป้าลุงเด้อ
เด้อป้าลุง ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่องบ่าวต้าเด้อ สบายดี บ๊ายบาย